ร่างกายนี้ที่แท้แค่บ้านเช่า เพียงชั่วคราวเข้าพำนักพักอาศัย 30,000 วันพลันต้องยื่นคืนเขาไป วิงวอนใครมิอาจขอต่อสัญญา ถึงหมอดีผีดังอย่าหวังพึ่ง เวลาถึงต้องจำพรากจากเคหา ทิ้งร่างกายไว้ให้กับโลกา สิ่งนำพาติดตัวชั่วกับดี ขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอุดมปัญญาธร ท่านเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี พระเถรานุเถระทุกรูปด้วยความเคารพยิ่ง และขอกล่าวสวัสดีมายังท่านที่เคารพทุกท่าน ที่วันนี้ได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธีประชุมเพลิงศพของคุณแม่โสภาพรรณ ดวงดาว ซึ่งทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องได้มาประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรม อยู่ที่ศาลาสงวนคำ จนมาถึงวันนี้เป็นวาระสุดท้าย แห่งสรีระร่างกายของคุณแม่โสภาพรรณ ดวงดาว จะได้อำลาจากโลกนี้ไปในการประชุมเพลิง ก่อนที่จะถึงพิธีในการประชุมเพลิงนั้น ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องก็จะได้มาประกอบพิธีอันเป็นบุญกุศลครั้งสุดท้าย ที่จะอุทิศให้กับดวงวิญญาณของคุณแม่โสภาพรรณ ดวงดาว ก็คือการทอดผ้าบังสุกุล ได้จัดเตรียมผ้าไว้เป็นจำนวน 8 ชุด และก็ได้เรียนเชิญท่านผู้ที่จะได้ทำการทอดผ้าบังสุกุลไว้เป็นจำนวนหนึ่ง ครับ บัดนี้พร้อมแล้วก็จะได้เข้าสู่พิธีการ จะขอเรียนเชิญท่านที่จะได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลตามลำดับดังนี้ครับ สำหรับผ้าในชุดแรกนั้นจะเป็นชุดของทางคณะครอบครัว โดยการนำของสามีของคุณแม่โสภาพรรณ ดวงดาวได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล และขอกราบนิมนต์พระปลัดสมบัติ สมจิตโต ผู้อำนวยการกองงานฌาปนสถานวัดอุดมรังสี ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ผ้าในชุดต่อไปครับ ขอเรียนเชิญคุณรัชนี จันทรังสี ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระมนัสชัย กิติสาโร ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ท่านในชุดต่อไปครับ ขอเรียนเชิญคุณนวลจันทร์ คุณนวลแก้ว ปิยะโสภาพันวดี ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระประสงค์โชติธรรมโม ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ท่านในชุดต่อไปครับ ขอเรียนเชิญคุณนภาพร รวิรยา ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระสถาพรตปสีโร ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ท่านในชุดต่อไปครับ ขอเรียนเชิญคุณอาเล็ก ดวงดาว ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระพงษ์พันธ์ทิติวังโส ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ท่านในชุดต่อไปครับ ขอเรียนเชิญ คุณย่าสำอางดวงดาว และคุณพิทยาดวงดาว สองท่านได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระทองเจือนาถปัญโย ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ท่านในชุดต่อไปครับ ขอเรียนเชิญคุณบุญส่งทองประจง ประธานเครือข่ายผู้ปกครอง โรงเรียนวัดอุดมรังสี ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระมหาสมชายกิติปัญโย รองเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ก่อนที่จะถึงท่านสุดท้ายที่ทางคณะท่านเจ้าภาพได้เรียนเชิญท่านผู้เป็นประธานในครั้งนี้ กระผมนายณัฐพงษ์ สุขพันธ์ เจ้าหน้าที่กองงานฌาปนสถานวัดอุดมรังสี รับหน้าที่พิธีกร กระผมจะขอกล่าวประวัติของผู้วายชนม์ตามที่ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องได้เรียบเรียงนำมาถ่ายทอดให้กับบรรดาท่านที่เคารพได้รับทราบโดยสังเขปดังนี้ครับ ประวัติคุณแม่โสภาพรรณ ดวงดาว คุณแม่โสภาพรรณ ดวงดาว เกิดเมื่อวันที่ 19 มิถุนายน พุทธศักราช 2511 บิดาชื่อนายสังวาลย์ ของบ้านโค้ง มารดาชื่อนางทองดี ยุกลม คุณแม่โสภาพรรณ ดวงดาว จบการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนวัดอ่างแก้ว และจบมัธยมศึกษาปีที่ 3 ที่โรงเรียนวัดอุดมรังสี ได้สมรสกับนายสมพลดวงดาว มีธิดาสองคนก็คือคนที่หนึ่ง นางสาวฉัตรวิมลดวงดาว รับมาทำงานในตำแหน่งหัวหน้าทีมคอลเซ็นเตอร์บริษัท MOCAP จำกัด และคนที่สอง นางสาวกมลวรรณดวงดาว ทำงานในตำแหน่งเจ้าหน้าที่รับแจ้งเหตุบริษัทเทเวศประกันภัยจำกัดมหาชน คุณแม่โสภาพรรณดวงดาว ท่านประกอบอาชีพ ในปีพุทธศักราช 2528 ถึง 2546 ท่านเป็นหัวหน้าแผนกควบคุมห้องไม้ใบ บริษัทบางกอกฟลาเวอร์เซ็นเตอร์จำกัด ปีพุทธศักราช 2546 ถึง 2554 ทำงานในตำแหน่งหัวหน้า ควบคุมการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืช บริษัทแพลนเน็ตจำกัด และ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2554 จนถึงปัจจุบัน รับจ้างขายน้ำปั่น น้ำผลไม้ ร้าน น้ำบุญเรือน ตลาดธนบุรี 2 คุณแม่โสภาพรรณดวงดาวท่านเป็นคนที่มีอุปนิสัย ก็คือท่านเป็นแบบอย่าง ของความกตัญญู เลี้ยงดูมารดา และป้าทั้งสองคน แล้วก็ท่านมี ความ ท่านนั้นได้ มีจิตใจที่เป็นบุญกุศล มันทำบุญ ตักบาตรเป็นประจำมีจิตใจ อบอ้อมอารีต่อพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่ได้ร่วมงาน และก็ที่เกี่ยวพันในชีวิต ท่านยังอุปการะสุนัขและแมวต่างๆ ที่พบ ให้ได้รับอาหาร ได้รับความสุขเสมอมา ประวัติการเจ็บป่วยของท่านนั้น ท่านมีโรคประจำตัวก็คือหอบหืดความดันเบาหวานไขมัน รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์บางแค จนมาถึงวาระสุดท้ายแห่งชีวิต ท่านได้จากครอบครัวไปด้วยอาการปอดติดเชื้ออย่างรุนแรง ที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์บางแค เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ในช่วงเวลา 14:40 น.รวมอายุของท่านได้ 54 ปี คุณแม่โสภาพรรณ ดวงดาวท่านได้อำลาจากครอบครัวญาติมิตรไปแล้วอย่างไม่มีวันกลับ ท่ามกลางความรักและความอาลัยของทุกๆคน ก็ขออำนาจบุญกุศล และผลแห่งกรรมดีทั้งหลาย ที่ท่านได้กระทำไว้ในชาตินี้ จงมาเป็นตบะเป็นเดชะ เป็นพลวปัจจัย หนุนนำส่งให้ดวงวิญญาณของท่าน ให้ไปสู่สุขอย่างสัมปรายภพเบื้องหน้าด้วยเถิด ช่วงเวลาต่อจากนี้จะขอเรียนเชิญท่านที่เคารพทุกท่าน ได้ลุกขึ้นยืนเพื่อเป็นการไว้อาลัย ในการจากไปของคุณแม่โสภาพรรณ ดวงดาวเป็นเวลาช่วงขณะหนึ่ง ขอเรียนเชิญทุกท่านครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับเชิญนั่งครับ ครับและก็มาถึงภาพในชุดสุดท้ายที่ทางคณะท่านเจ้าภาพได้เรียนเชิญท่านผู้เป็นประธานในครั้งนี้ กระผมขออนุญาตเรียนเชิญ ท่านสผ.ทรงชนสุดประเสริฐได้เป็นประธานในการทอดพระไตรบังสุกุล และเป็นประธานในการประชุมเพลิง ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ และขอกราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูอุดมปัญญาธรท่านเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี ได้เป็นประธานในการขึ้นพิจารณาพระไตรบังสุกุล และเป็นประธานในการประชุมเพลิงฝ่ายสงฆ์ ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ ครับและขอเรียนให้กับท่านที่เคารพทุกท่านได้รับทราบถึงการขึ้นวางดอกไม้จันทน์บนฌาปนสถาน ขอให้ท่านปฏิบัติดังนี้นะครับ ขอให้ท่านเดินแถวเป็นแถวตอนเรียงหนึ่ง ทิ้งระยะห่างทางสังคม1 เมตร ขึ้นทางบันไดด้านข้างของฌาปนสถาน วางดอกไม้จันทน์ที่ด้านหน้าหีบศพด้านบน และเดินลงทางบันไดด้านหน้า รับของชำร่วย และก็ขอเรียนเชิญทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องของคุณแม่โสภาพรรณ ดวงดาว ได้มาพร้อมกันที่บริเวณบันไดด้านหน้า เพื่อกล่าวขอบคุณในน้ำใจของท่านที่เคารพที่มาร่วมงานในวันนี้โดยพร้อมเพรียงกันครับ ดินจะกลบลบกายวายสังขาร ไฟจะผลาญชีพให้มลายสูญ แต่ความดีที่ทำไว้ได้ค้ำคูณ ย่อมเทิดทูนแทนซากที่จากไป ก็ขออำนาจบุญกุศลที่คุณแม่โสภาพรรณ ดวงดาวท่านได้กระทำไว้ในชาตินี้ เมื่อครั้งที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ก็ขอได้โปรดมาเป็นพลังอำนวยผลดลบันดาล ส่งดวงวิญญาณของคุณแม่โสภาพรรณ ดวงดาว ให้ไปสู่สุคติในสัมปรายภพเบื้องหน้าด้วยเทอญ ครับ ขอเรียนเชิญท่านที่เคารพทุกท่านขึ้นทางบันไดด้านซ้ายของฌาปนสถาน หรือว่าซ้ายมือของท่านนะครับ ครับ ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องของคุณแม่โสภาพรรณ ดวงดาวก็ต้องขอกราบขอบพระคุณในน้ำใจของท่านทั้งหลาย ที่วันนี้ได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธีประชุมเพลิงศพของคุณแม่โสภาพรรณ ดวงดาว ก็หากแม้นว่าทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนได้มีการต้อนรับกับบรรดาท่านที่เคารพ ตั้งแต่คืนสวดพระอภิธรรมจนถึงวันนี้เป็นวาระสุดท้าย มีสิ่งใดขาดตกบกพร่องไปบ้างก็ต้องขอประทานอภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ครับ ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนนั้นไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทน นอกจากของชำร่วยเล็กน้อยและคำขอบคุณ แต่หากว่าท่านที่เคารพทุกท่าน มีสิ่งใดที่จะให้ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องของคุณแม่โสภาพรรณ ดวงดาวได้ช่วยเหลือบ้าง ก็ขอให้บอกกันนะครับ อย่าได้เกรงใจ ครับ วันนี้ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนต้องขอกราบขอบพระคุณในน้ำใจของท่านทั้งหลายเป็นอย่างสูงมา ณ โอกาสนี้อีกครั้ง ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับ ครับ และอีกสักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะได้ทำพิธีในการเคลื่อนศพของคุณแม่โสภาพรรณ ดวงดาวเข้าสู่เตาเผาศพ ก็จะได้มีการประกอบพิธีหน้าเตาก่อน อย่างไรแล้วทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนอย่าได้ขาดในพิธีนี้นะครับ ได้ขึ้นไปด้านบน เพื่อไปประกอบพิธีในการส่งร่าง พร้อมทั้งท่านที่เคารพทุกท่าน ถ้าหากว่าท่านยังไม่ติดภารกิจที่ไหนยังไม่รีบกลับ ก็ขอเรียนเชิญท่านได้ขึ้นไปด้านบน เพื่อไปส่งร่างและวิญญาณของคนที่ท่านรัก คนที่ท่านรู้จักกันอีกสักครั้ง ให้ถึงเชิงตะกอน ครับ วันนี้กระผมนายณัฐพงษ์ สุขพันธ์ เจ้าหน้าที่กองงานฌาปนสถานวัดอุดมรังสี รับหน้าที่พิธีกร ครับ วันนี้กระผมได้เอื้อนเอ่ยรายชื่อ นามสกุล ยศ ตำแหน่ง ได้อ่านชีวประวัติคำไว้อาลัย หากว่าได้เอื้อนเอ่ยไปแล้ว มีคำใดคำหนึ่งที่ได้อ่านผิดพลาดพลั้งไป ต้องขอประทานอภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ขออวยพรให้ท่านทั้งหลายนั้นจงประสบแต่ความสุขความเจริญ เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพทุกท่าน ครับ วันนี้ต้องขอยุติการใช้เสียงไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่บรรดาท่านที่เคารพทุกท่าน วันนี้ขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ ก็เสร็จสิ้นลงไปนะครับ ก็วันนี้อาจจะไม่มีสมาธิเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เจ็บขานะครับยืนเจ็บขา แล้วก็เรามาใช้บนศาลาเขานะครับเขาก็ไม่รู้หรอกนะครับ ว่าเราต้องเป็นพิธีกรอยู่บนนี้นะครับเขาก็เห็นอยู่แต่เขาก็อย่างว่าครับเรามาใช้ศาลาเขานะครับ ก็ต้องเกรงใจเขา นะครับ ก็บางทีเขาคุยกันบ้างอะไรบ้าง ก็เลยหมดสมาธิไป เสียงก็เข้าหูเราบางทีเราก็ ไม่รู้นะครับว่าวันนี้สมาธิมันหายไปไหนหมดไอเสียงที่เขาพูดคุยกันนะครับ มันมาเข้าในโสตประสาทเราก็เลยไปคิดทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ วันนี้ เพราะว่าเราปวดขาด้วยแหละคงอย่างนั้นนะครับก็กังวล ผมปวดขาอยู่หลายเป็นเดือนแล้วครับเป็นเดือน ก็ยืนนานๆก็รู้สึกก็มันปวดนะครับ แล้วก็ทำให้ บางทีบางครั้ง สมาธิมันไม่ได้นะครับ ก็ วันนี้ถ้าใครจะเอาแบบอย่างนะครับ ก็วันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ อาจจะมีขาดตกบกพร่องไปบ้างนะครับ ก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ แต่ก็เอาส่วนที่ดีไปก็แล้วกันนะครับ ส่วนที่ไม่ดีก็อย่าไป นะครับ ครับวันนี้ก็ จบสิ้นเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ